สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเจลีกมีทั้งเรื่องของชนาธิปสรงกระสินธ์และก็เรื่องของสุภโชคสารชาติครับที่ตอนนี้เนี่ยเจลีกก็พักเป็นเวลาสองสัปดาห์ครับก่อนที่จะมาเริ่มแข่งขันกันอีกในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเลยก็เกือบสิ้นเดือนเหมือนกันเพราะว่าหลีกทางให้กับนัดชิงบอลถ้วยสองรายการ ซึ่งแอดก็จะพยายามอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของชนาธิปและก็สุภโชคมาให้ฟังกันนะครับเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของชนาธิปสรงกระสินธ์ได้ออกมาเปิดใจหมดเปลือกครับถึงความต่างของทีมชาติไทยสองยุคและก็ยังฝากถึงแข้งเยาวชนหากอายุเลย ยี่สิบสาม ปีไปแล้วบางทีอาจจะไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยอีกเลยโดยสืบเนื่องมาจากทีมชาติไทยตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากคือดวลกับทีมชาติเวียดนามเก้านัดไม่สามารถเอาชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับและในระดับอาเซียนเองก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้อีกด้วยโดยทำให้ชนาธิปเนี่ยออกมาเปิดใจถึงทีมชาติไทยครับว่า เมื่อก่อนเนี่ยสภาพแวดล้อมที่สมัยเจ้าตัวเป็นนักเตะเยาวชนต่างจากยุคนี้มากเพราะว่ามองไม่เห็นถึงเงินเดือนด้วยซ้ำตอนที่เป็นเยาวชนคือคิดอย่างเดียวคือคิดอยากจะทำเพื่อชาติและก็อยากจะชนะซึ่งตอนนั้นชนาธิปเองก็ยอมรับเลยนะครับว่าต้องพูดกันตามตรงโค้ชสมัยนั้นสั่งให้วิ่งอย่างเดียวแต่สมัยนี้น้องๆมีพร้อมทุกอย่างมีทั้งทรัพยากรที่ดีกว่าเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งชนาธิปก็มองว่าผลการแข่งขันมันก็ต้องดีกว่านี้แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังเชียร์และให้กำลังใจเสมอแต่ว่าเราก็ต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ที่จะเล่นฟุตบอลซึ่งการที่เราไปเล่นกับทีมชาติน้องๆจะเล่นเยาวชนทีมชาติได้ถึงแค่อายุ ยี่สิบสาม ปี ชนาเองก็อยากให้คิดถึงจุดนี้ครับพอถ้าเลย ยี่สิบสาม ปีไปแล้วน้องๆเยาวชนก็อาจจะไม่ติดทีมชาติอีกเลยและชนะก็ยังฝากบอกว่าอยากให้เล่นเต็มที่เพราะการติดทีมชาติคือการเสียสละและทำเพื่อชาตินี่ก็เป็นคำพูดของชนาธิปสรงกระสินธ์ครับที่ออกมาเปิดใจหลังจากที่ผลงานทีมชาติตอนนี้ไม่ดีเลยเก้านัดเนี่ยไม่เคยชนะเวียดนามสักนัดนะครับ ชนาธิปเองก็พูดถูกนะครับคือทีมชาติไทยตอนนี้ผลงานย่ำแย่มากเรียกได้ว่าเจอใครเนี่ยก็ยากไปหมดในอาเซียนทั้งเรื่องของการจัดการระบบการเล่นหรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยทีมชาติไทยเราก็เป็นรองเวียดนามค่อนข้างเยอะ ซึ่งชนาธิปเองก็มองเห็นถึงจุดนี้ครับและจากการที่ชนาธิปออกมาพูดแบบนี้แน่นอนว่าโด่งดังไปถึงเวียดนาม โดยล่าสุดเนี่ยสื่อเวียดนามก็ออกมาตีข่าวถึงเรื่องนี้เหมือนกันในหัวข้อว่าชนาธิปซุปตาวิจารณ์นักเตะระดับเยาวชนไทยอย่างหนัก และคิดว่านี่เป็นผลมาจากความสับสนของวงการฟุตบอลไทย นี่ก็เป็นหัวข้อของสื่อเวียดนามครับที่ได้ออกมาตีข่าวถึงเรื่องนี้โดยสื่อเวียดนามเนี่ยบอกว่าทำไมชนาธิปถึงมีปฏิกิริยารุนแรงเช่นนี้เพราะว่าล่าสุดทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของพวกเขาแพ้ ศูนย์สาม ให้กับ ยู สิบเจ็ด ของเวียดนามอย่างง่ายดายซึ่งก่อนหน้านั้น ยู ยี่สิบสาม ไทยแลนด์ ก็แพ้กับ ยู ยี่สิบสาม เวียดนามในรอบชิงชนะเลิศซีเกมแม้แต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ไทยก็แพ้ลาวไป ศูนย์สอง ในศึก เอ เอฟ เอฟ รอบรองชนะเลิศ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ชนาธิปออกมาวิจารณ์ทีมชาติไทยในระดับเยาวชน นี่ก็เป็นสื่อของเวียดนามครับที่ออกมาวิเคราะห์ว่าทำไมชนาธิปถึงออกมาเกรี้ยวกราดขนาดนี้ ซึ่งเจ้าตัวเองก็น่าจะทนไม่ไหวครับ เพราะว่าทีมชาติไทยตอนนี้ยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ ตอนนี้ในอาเซียนของเราก็พัฒนาขึ้นมากทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียหรือว่าเวียดนามก็ต่างพากันพัฒนาขึ้นนะครับ แต่ไทยเรา รู้สึกว่าจะต่ำลงด้วยซ้ำนะ ก็ต้องคอยดูกันยาวๆ เอาละเรามาอัปเดตสถานการณ์ของฟอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปกันบ้างนะครับ ที่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์เจลีก ซึ่งล่าสุดเนี่ยฟอนตาเล่ก็งานเข้าซะแล้วนะครับ เมื่อมีแถลงการจากสโมสร ถึงสองนักเตะสำคัญของทีมที่ได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนัก ซึ่งก็มีทั้งเจเซลปราการหลังตัวเก่งของบราซิล ที่ได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกฝ่ามือด้านขวาหักจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด และแพทย์ก็ระบุว่าจะต้องพักรักษาอย่างน้อย สี่ สัปดาห์ และอีกคนหนึ่งก็คือจุงซุงระยองในด่านทีมชาติเกาหลีใต้ครับที่รับอาการบาดเจ็บจนต้องปิดเทอมเช่นเดียวกัน จากการบาดเจ็บที่เอ็นยึดตรงกลางบริเวณเข่าข้างขวาครับต้องพักยาวไม่น้อยกว่า สี่ สัปดาห์เช่นเดียวกัน โดยผู้เล่นทั้งสองคนเนี่ยก็จะพลาดในเกมสำคัญที่จะต้องพบกับวิสเซลโกเบและ เอฟ ซี โตเกียวซึ่งเป็นแมตช์ที่ต้องตัดสินแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ โดยสถานการณ์ลุ้นแชมป์ของฟอนตาเล่ก็มีแต้มตามหลังมารินอสจ่าฝูงอยู่เพียง สอง คะแนนเท่านั้นครับ สองเกมสุดท้ายเนี่ยสำคัญเป็นอย่างมากต่อการคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชนาธิปที่ประเทศญี่ปุ่น และก็การคว้าแชมป์เจลีกสามสมัยติดของฟอนตาเล่เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าได้แชมป์ปีนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติศาสตร์มากๆเลยนะครับ ยังไงเราก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กัน เอาละครับมาอีกเรื่องนึงครับก็เป็นเรื่องของสุภโชคสารชาติ แนวรุกตัวเก่งของซัปโปโรที่เจ้าตัวเนี่ยก็ comeback กลับมามีชื่อกับทีมอีกครั้งนะครับในเกมล่าสุดที่บุกไปเยือนอุระวะเรดไดมอนด์ผลการแข่งขันเนี่ยก็ออกมาเสมอกันนะครับโดยที่ซัปโปโรนำก่อนด้วยซ้ำและน่าจะชนะ แต่ว่าอุระวะเรดก็มาได้จุดโทษในนาทีสุดท้ายทำให้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่ล่าสุดเนี่ยสุภโชคก็แปลงร่างเรียบร้อยครับเตรียมที่จะบุกไปเยือนซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในแมตช์ต่อไปด้วยผมสีใหม่ก็คือสีทอง ซึ่งไม่รู้ว่าได้รับคำแนะนำจากพี่ๆอย่างชนาธิปและธีราทรหรือเปล่าหรือว่าที่ทางแนะนำว่า ต้องย้อมผมสีทองนะถึงจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีและก็ยิงประตูได้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยชนาธิปเองก็เคยแปลงโฉมเป็นร่างทองมาแล้วนะครับบอกเลยว่า ฟอร์มตอนเขาหัวทองเนี่ยอย่างโหดครับยิงเป็นว่าเล่นเลยในเจลีกปีนั้นที่ชนาธิปย้อมผมทองซึ่งเช่นเดียวกับโกอุ้มธีราทรครับตอนผมดำที่อยู่กับวิโซโกเบและก็มารินอสเนี่ยฟอร์มก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับฟอร์มไม่คงเส้นคงวาแต่ว่าพอย้อมผมทองแปลงร่างแล้วยึดตัวหลักมารินอสได้ทันทีครับและฟอร์มการเล่นดีก็โดดเด่นขึ้นมามากๆเลยถึงขั้นพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์เจลีกไปครองได้ในนัดสุดท้ายเจ้าตัวก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับซึ่งธีราทรเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับนักเตะไทยถือว่าโดดเด่นที่สุดแล้วนะ สุภโชคก็เอาเยี่ยงอย่างรุ่นพี่นะครับยอมผมทองตามไปด้วย ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่านัดหน้าที่จะพบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเนี่ยเจ้าตัวจะมีโอกาสหรือเปล่า เพราะว่านัดล่าสุดที่เจอกับอุระวะเรดสุภโชคมีชื่อครับแต่ว่าไม่ได้ลง ซึ่งก็เข้าใจว่าเกมมันกดดันจริงๆครับซัปโปโรก็ต้องการแต้มเกือบชนะอยู่แล้วเชียวแต่มาโดนนาทีสุดท้ายก่อน สุภโชคก็ต้องรอโอกาสต่อไปครับในอีกสองนัดที่เหลือแอดคิดว่าน่าจะได้ลงนะกับอีกสองนัดที่เหลือเนี่ยยังไงก็รอรุ้นรอติดตามไปด้วยกันนะครับ เอาละครับ ส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ